สวัสดีครับพบกับผมวินเพชรยนต์รถครอบครัวที่คุณมั่นใจใครหารถ เอส ยู วี สุดคุ้มนะครับ เรียกว่าสมรรถนะดี ราคาประหยัดนะครับ จัดคันนี้ได้เลยครับ Honda HR-V นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล ครับ คันนี้เป็นรถหน่วยงานของศูนย์ Honda โดยตรงเลยนะครับ สวยคุ้มค่าไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นเอง ป้ายแดงออกห้างล้านกว่าแน่นอน แต่วันนี้ค่าตัวคุ้มๆไปเลยนะครับ เพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นเดียวครับ รายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างเลยครับ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ สะดวกสบายมั่นใจได้ซื้อรถกับวินเพชรยนต์ครับ คุณจะได้แต่รถเกรด A แบบนี้ไว้ใช้แน่นอน สวยคุ้มค่ามากนะฮะเส้นสายรายละเอียดน่าใช้แค่ไหนไปกันเลยครับโฉมนี้ได้เป็นรุ่น อี แอล นะครับเป็นรองแค่ตัว อาร์ เอส เท่านั้นแต่ออปชั่นไม่ธรรมดา ไฟหน้านะครับนี่ฮะได้เป็น Full แอล อี ดี เลยแบบนี้ ไฟ Daylight Light Guiding สวยๆ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวครบชุดในตัว ด้านล่างสปอตไลท์ไฟตัดหมอกนะฮะชุดกันชนหน้าด้านล่างนะครับมีชุดสเกิร์ตเล็กๆ ตรงนี้สวยมากครับ กันชนหน้านะครับนี่ฮะกระจังหน้าได้เป็นแบบ Black Chrome สวยมากนะฮะตัดสลับกับ Piano Black ผิวพรรณสันเหลี่ยมคมตัวรถนะครับนี่ฮะสวยเดิมแน่นอนครับรถทุกคันของเรานะครับคัดพิเศษเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อกับสีกรอใหม่มั่นใจได้นะฮะและที่สำคัญลูกค้าดูรถไม่เป็นไม่ใช่ปัญหา เรามีทีมช่างมืออาชีพจากบริษัทชิคนะครับมาตรฐานจากเยอรมนีเข้ามาตรวจรถ สองร้อยสิบห้า จุดรอบคัน นะฮะสบายใจได้เลยลูกค้าต่างจังหวัดยิ่งดีใหญ่เลยนะครับไม่ต้องมาดูรถด้วยตัวเองก็รับรถไว้ใช้ที่บ้านได้ ไปกันต่อเลยนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับจุดเชื่อมโยงระหว่างนะฮะกันชนหน้ากับซุ้มล้อด้านข้างสวยมากดีไซน์ดีแล้วสีเงินบอกเลยว่าทำความสะอาดง่ายนะครับสิบปีก็เอามาตะสีนี้สวยจริง นะฮะแล้วคันนี้นานๆเข้ามาทีนะเป็นรถของบริษัท Honda Automobile นะครับเป็นรถของของบริษัท Honda โดยตรงเลยมั่นใจได้ นะฮะถัดมานี่ นะครับล้อแม็กได้เป็นล้อแม็ก two-tone ขอบ สิบแปด นะยางโยโกฮาม่าจัดให้เลยนะครับนี่สวยๆล้อแม็กนะครับได้เป็นล้อแม็ก two-tone นะฮะขอบ สิบเจ็ด ยางโยโกฮาม่าดอกลึกใช้ยาวนะครับปีกนกโช้คอัพด้านในอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แน่นอน นะฮะรับประกันได้ กระจกเดิมแท้ Honda ทุกบานนี่ฮะตรวจเช็คมาแล้ว ชัดเจน นี่เลยนะครับกระจกเดิมแท้ Honda ทุกบาน ติดฟิล์ม สี่สิบ นะครับรอบคันได้ หกสิบ กระจกข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับที่ขาดไม่ได้นะฮะตรงไฟเลี้ยว แอล อี ดี แล้วก็นี่ฮะ Honda Lane Watch มีให้แน่นอนนะครับเพื่อความปลอดภัยในฝั่งซ้าย นะฮะรถเรียกว่ารถ Honda นะครับถ้าจะทุกรุ่นที่เป็นรถ premium car ขึ้นไปนะนะฮะตั้งแต่ Civic ขึ้นไปเลยนะครับ HR-V ซี อาร์ วี มีหมดตัว Honda Lane Watch ด้านบนนะครับจะเรียบๆนะแต่ว่าเราได้เป็นตัว shark fin ด้านหลังมีให้คันนี้กุญแจได้เป็นแบบ Smart Entry มือเปิดได้เป็นแบบโครเมียมนะ นะครับเปิดออกมาด้านในนี่ฮะโอ้โหสวยมาก เบาะได้เป็นเบาะหนังนะเบาะหนังสวยตึงแอร์แบ็กรอบคันมีให้ นะครับปรับไฟฟ้าที่คนขับตรงผู้โดยสารเป็นแบบปรับ manual นะฮะแต่ด้านในสวยสะอาดแบบนี้เลยฮะ รถหน่วยงานศูนย์ Honda โดยตรง นะครับ สบายใจได้ตรวจเช็คระยะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญไมล์ห้าหมื่นใช้น้อยมาก น็อตนะครับ ไม่ขยับไม่ขันไม่ไขซอกหน้าสวยเดิม ด้านข้างงานดีครับ ได้เป็นวัสดุ soft touch ตัดสลับกับหนังบุนุ่ม นะฮะสีเบจสวยๆลำโพงกลางมีให้นะครับ scuff plate ตรงนี้ฮะชายบันไดใช้งานน้อยเลย แต่ที่สำคัญสุดคือนี่ฮะแผ่น plate สติ๊กเกอร์ เลขเครื่องเลขแชสซีต้องชัดเจนแบบนี้ ไม่มีแงะแกะเกาไม่มีพ่นสีสาดทับ นะฮะตรงบริเวณน็อตเสาบี ไม่ขยับไม่ขันไม่ไขหูกรอนเดิมเลยครับ นี่ฮะสวยมาก นะฮะใครหาอยู่ใครออกได้บ้าง คันนี้ออกได้ทุกอาชีพนะครับพ่อค้าแม่ขายพนักงานบริษัทข้าราชการ รัฐวิสาหกิจอาชีพอิสระอาชีพรับเหมาทั่วไปนะครับ มีรายได้ประจำ สองหมื่น บาทขึ้นไป รับคันนี้ไปใช้กันครับ คุ้มค่าแน่นอนแล้วยิ่งใครนะครับ ท่านไหนมีเครดิตดี ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงเกินปีรับดอกเบี้ยพิเศษไปด้วย นี่ฮะมั่นใจได้นะครับ เรามีผ่อนเริ่มต้นตั้งแต่ สาม ปีไปจนถึง เจ็ด ปีเลย นะฮะต่ำสุดตอนนี้นะครับ ยอดจัดไม่เกิน สี่แสน ดอกเบี้ย สาม ปีอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้า เท่านั้นเอง นะฮะใครสนใจเบอร์โทรด้านล่างทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะครับ คุ้มค่าแน่นอน นี่ฮะด้านในนะครับ HR-V ผมชอบอย่างนะคือ Honda เนี่ยเขาคิดมาแล้ว ด้านในนะฮะเรียกว่าจุได้เยอะมากเลยเวลาเราพับเบาะไป นะครับ เวลาพับเรียบไปนะ เบาะก็ปรับง่ายนั่งสบายครับ นะฮะเป็นแบบ สาม หมอน พับ หกสิบ สี่สิบ แล้วก็แฟลตแบนเรียบได้นะครับ เบาะตอนหลังนั่งสบายนี่ฮะแล้วก็พับไปเลยปุ๊บ นะครับจะขนข้าวขนของได้หมด นะฮะด้านบน headroom สะอาดสะอาด สวยๆนะครับหูกรสวยเดิมลำโพงกลางตรงบริเวณประตูหลังมีให้ดิสเบรกเป็นสี่ล้อความปลอดภัยจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ เอ บี เอส บี เอ อี บี ดี มีครบเลย Honda นะครับนี่ฮะด้านท้ายสวยๆ นะครับไฟท้ายได้เป็นแบบ Light Guiding นะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนนะครับ กระจกไล่ฝ้า ไฟเบรกดวงที่ สาม แล้วก็ shark fin ด้านบนมีให้ ฝาท้ายเนี่ยฮะมาพร้อมกล้องถอยนะ มาพร้อมกล้องถอยแล้วก็เป็นกลอนไฟฟ้า แต่เวลาเปิดเราเปิดแบบ manual ข้อดีคือฝาท้าย manual ตรงโช้คเนี่ยฮะเราไม่ต้องกลัวไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ไฟฟ้าเสมอไป อมตะเลยนะครับพังยากต้องบอกงี้ ผมพาดูโครงสร้างนะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนี่ฮะสปอร์ตเพจอาร์เรียงตัวโอ้ดูง่ายมาก นี่ฮะสวยๆเลย นะครับน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขเห็นไหมฮะสวยเดิมนี่ ชัดเจนสปอร์ตเมทอาร์เรียงตัว สวยเดิมโอ้โห คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับถาดท้ายตรงรุ่น HR-V มีให้ คุณพ่อคุณแม่ลูกๆหลานๆนี่ฮะไปเดินทางกันท่องเที่ยวช่วงปลายปี เครื่อง หนึ่งจุดแปด หายห่วงเลย สมรรถนะดีด้วย จัดไปเลยครับ คันนี้สีบรอนซ์เงินสวยมากนะ คันนี้สภาพสวยจริง และผมชอบตรงที่เป็นรถรถของศูนย์ Honda Automobile โดยตรงเลย นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องการ service เช็คระยะสบายใจได้นะครับ เรียกว่าเป็นทรง เอส ยู วี ทรงคูเป้ ต้องบอกอย่างนี้นะฮะมือเปิดเขาก็จะ ซ่อนไปตรงด้านหลังตรงนี้ นะฮะสะดวกสบายครับ ซ้ายขวาหน้าหลังสวยเดิมหมดเลย นี่ฮะ นะครับด้านใน นะครับกุญแจคันนี้ก็ได้เป็นแบบ Smart Entry ตรงบริเวณคนขับ นะฮะกระจกเดิมแท้ Honda ติดฟิล์มลามิน่าให้เรียบร้อย ชัดเจน ด้านข้างตรงนี้เป็นแบบ Soft Touch นะครับตัดสลักกับหนังบุนุ่ม กระจกนะครับเป็นออโต้คู่หน้าเป็นไฟฟ้าสี่บานนะ central lock แล้วกระจกปรับพับไฟฟ้ามือเปิดโครเมียมมีให้ลำโพงกลางซอกหน้าสวยเดิม นี่ฮะ ชี้ชัดให้ดู ด้านในนะครับพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction cruise control มีให้นะ ปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลงใกล้ไกลอันนี้หุ้มหนังมาให้เรียบร้อย นะครับ Honda Lane Watch ตรงนี้มีให้ปุ่ม Econ Mode มีให้ Traction Control มีให้ นะครับด้านในสวยๆ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับคันนี้บริเวณคนขับปรับได้ หก ทิศทาง นะครับนี่ฮะ กระดกหน้ากระดกหลังนะครับ ถอยหน้าถอยหลังแล้วก็ปรับพนักพิงนี่ฮะ ผมกำลังเลื่อนเป็นแบบไฟฟ้านะ ผมตัวใหญ่สูงเกือบร้อยเก้าสิบแต่ผมนั่งสบายผมบอกเลย ชอบมาก Honda นะผมนั่งให้ดูด้านใน นะครับ นี่โอ้โห หน้าจอนะครับ มีเป็นแบบ Ambient Light ด้วย ขออนุญาตสตาร์ทนะครับ คันนี้ได้เป็นแบบ Push Start นะ ด้านในนะครับคันนี้นี่ฮะสวยๆนะครับ หน้าจอก็ได้เป็นแบบเข็มไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีหน้าจอแสดงผล นะฮะแบบดิจิตอลแบบนี้ นะฮะสวยๆ คันนี้เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง นะครับ วิ่งไม่เยอะครับ เป็นรถหน่วยงานนะฮะแอร์แบ็กได้รอบคัน คันนี้ก็หน้าจอได้เป็นแบบ touch screen นะครับ มาพร้อมกับกล้องถอยให้เรียบร้อยนะครับ ตรงบริเวณฝาท้ายปรับได้ สาม มุมมองนะ นะฮะสะดวกสบายมากๆ ช่องแอร์ก็สวยๆนะครับ เปิดออกมาก็เป็นคู่มือต่างๆ เอกสารคู่มือครบเลย ตรวจเช็คแล้วนะครับจากศูนย์ Honda นะฮะเนี่ยฮะ Push Start มีให้แอร์ได้เป็นแบบดิจิตอลออโต้ นะครับเกียร์นะครับเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับพร้อม sport mode จัดไปนะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้แล้วก็งานตรงนี้นะครับได้เป็นงานเป็นหนังสีเบจนะ ด้านล่างยังมีเป็น power outlet ด้านล่างนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ มีให้หมดเลย power outlet ตัว ยู เอส บี charger ครบเลย ดีไซน์สวยครับ ตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วน้ำใบใหญ่ๆ สองใบ นะครับ แล้วก็เปิดออกมาก็เป็นช่องวางของจุกจุกจิกจิกนะฮะ ตรงนี้ก็สไลด์เลื่อนได้ นี่ฮะสะดวกสบายมากๆ ด้านบนนะครับ ม่านบังแดดก็เป็นไฟออโต้ให้ นะฮะมีกระจก แล้วก็มีเป็นไฟส่องแบบออโต้ให้แบบนี้ กระจกมองหลังนะครับ ปรับลดแสงแบบออโต้ให้เลย ไฟส่องสว่างนะครับ ใช้งานปกติ headroom สะอาดสะอาดสวยมากครับคันนี้ นะใครหาอยู่ห้ามพลาดเลย เดี๋ยวผมพาไปดูบริเวณเครื่องยนต์กันต่อเลยครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ เราได้เป็นขุมกำลังนะฮะ iVTEC หนึ่งจุดแปด ลิตรครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าใช้ได้เลยฮะ แรงม้าเหลือเฟือเพียงพอกับน้ำหนักตัว ต้องบอกอย่างนี้ท่องเที่ยวได้ทั่วไทย ผมพาดูโครงสร้างเลยครับนี่ฮะ serial number ปั๊มชัดเจน ตัวซับฝากระโปรงนะครับ สวยเดิม หัวโช้คเบ้าโช้ค สปอร์ตเมดอาร์คเรียงตัวสวยมากครับ ซอกหน้าซอกในกล้าการันตีเลยครับ สวยเดิมแน่นอน ไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะเดิมโรงงาน แบตเตอรี่ต้องอยู่ในสภาพพร้อมใช้ นี่ฮะ ตัวปั๊มนะครับ ตัวซับฝากระโปรง สปอร์ตเมดอาร์คชัดเจน นี่ฮะ ผมไล่เรียงให้ดูแบบนี้เลย นะครับ ตัวเครื่องแห้งๆ สวยๆ ไม่มีน้ำมันหยดเยิ้ม ไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะเดิมโรงงาน นี่ฮะ ตัวซับฝากระโปรงสวยเดิมนะครับ แม่ปั๊ม เอ บี เอส สวยๆ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับไม่ขันไม่ไขไล่เรียงกันมานะครับ ข้างนอกไม่ว่าจะสีอะไรข้างในสีเทาชัดเจน สติ๊กเกอร์มอกนี่ฮะ จุดมอง แล้วก็แถบบาร์โค้ด เห็นไหมฮะ ชัดเจนเลยครับเนี่ยใครหาอยู่นะครับ Honda HR-V คุ้มๆ ตอบโจทย์แน่นอนคันนี้ครับ ใครที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี สุดประหยัดทรงคูเป้ คันนี้เท่านั้นครับ ตอบโจทย์แน่นอน Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ คันนี้เป็นรถหน่วยงานของศูนย์ Honda เลยนะครับ เลขไมล์เจ็ดหมื่นเท่านั้นเอง ป้ายแดงออกห้างล้านกว่าแน่นอน วันนี้ค่าตัวคุ้มๆเพียง แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฟรีดะ วันนี้ค่าตัวคุ้มๆเพียง แปดแสน วันนี้ค่าตัวคุ้มๆเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนสอง ผ่อนหมื่นเดียวเท่านั้นเองนะครับ รายได้ สองหมื่น ซื้อคนเดียว ไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างเลยครับ ศูนย์หกสี่ หกเก้าหก หกสามสามห้า นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทย เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ สะดวกสบายมั่นใจได้ซื้อรถกับวินเพชรยนต์ครับ รับคันนี้ไปใช้คุ้มค่าแน่นอน วันนี้ขอบคุณมาก ๆสำหรับการติดตามและรับชมนะฮะ รถสวย ๆ เข้าใหม่คันถัดไปได้ชมก่อนใครแน่นอน วันนี้วินเพชรยนต์ไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ